ครับผมพี่น้องมื้อนี้ฝนตกครับผม โอ้ในรอบ1 เดือนครับ ฝนตกลงมาครับผม เขาก็บ่มีน้ำหรอกครับผม มีแต่ ดินแห้งๆแหละครับ <coughs> หญ้าก็เต็มครับผมทุ่งไร่ทุ่งนาครับผมพี่น้อง มืดตึบมาเลยครับผม แต่เวลาพอมาถ่วงปุ๊บมันก็เศร้าตกครับ ฝน ตก บ่พอสิมีน้ำมีหนองครับผมพี่น้องเนาะ แย่ครับผม รอลุ้นนี่ครับผมว่ามันสิตกแห้งบ่แห้งครับ เทวดาสิเป็นใจว่าครับผมไอ้สีฟ้าสีเมฆข้างบนครับผมบ่มีเทวดาหรอกครับผมเกิดมาในโลกผมไม่เคยพอครับผม มีแต่ไอ้ขี้เมฆแล้วหลังจากขี้เมฆขึ้นไปก็มีแต่จักรวาลครับผม มาแล้วครับมาแล้ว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  ครับผม สภาพภูมิอากาศบ้าน ตะเคียนหมู่หนึ่งครับผมบรรยากาศยามแลงครับผม3 โมงกว่าๆ3 โมงครึ่ง ฝนก็ตกลงมา ก็หอมปากหอมคอครับผมพี่น้องทุกท่าน ใส่ยับมาใส่กันครับ โอ้ยเปียกฝนครับ โอ้ทางผีแห้งอยู่ครับ น้ำเต็มโอ่งเลยครับผม คืออยู่พี่น้อง เอาปลาดุกมาเลี้ยงในโอ่งวะครับ โอ้ย บัดได้งั้นหน้าเราวินาพ่อยศครับผม แย่แห้งเนาะครับเนาะ ครับผมพี่น้องทักทายกันกับบ่าวหนองวัชรกร สร้อยจิตรนะครับผมเป็นจังไดครับผมพี่น้องไอ้ทางบ้านฝนตกคือกันกับทางบ้านบ่าวหนองบ่ครับ หม่องอื่นเขามีน้ำใส่ปุ๋ยใส่ข้าวเขาก็มีน้ำ เขาก็มีน้ำพอได้หว่านปุ๋ยหว่านหยังกันหรอนะครับเนาะอยู่ทางบ้านบ่าวน้องนี่โอ้ยรอแต่น้ำครับผมแต่ว่าสิได้กินบ่หญ้าก็เต็มทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม พี่น้องเอ้ย โอ้ ครับผมเอาสู้ๆกันครับพี่น้องได้บ่าวน้องไทยฝนไทยยังให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะพี่น้อง มืดมากแล้วครับผมมืดอยู่ ลืมไปว่าไอ้สมุดมัน ทนฝนบ่ได้ครับผม บ่าวน้องกับผิดพลาดเลยครับผม เนี่ย สำนีมากอะน้ำห้วยบ้านมีดอกครับผม สมัยก่อนนี่ ในห้วยในหยังนี่น้ำท่วมมาแล้วครับผม ตอนนี้จนสิออกพรรษาแล้วครับ จนสิออกพรรษาแล้วบ่ทันมีน้ำมาใส่ข้าวอยู่ครับผมโอ้ยงึดหลาย มีหนังสติ๊กนี่ยิงขึ้นไปเลยนะครับเราพี่น้องเนาะยิงขึ้นไปใส่ไอ้ หำหยุ่มเทวดานะครับเนาะ <laughs> เข้าท่านะครับเนาะโอ้ไปไหนพี่น้องกรุงเทพกรุงไทยเฮา ได้ยินข่าวว่านักศึกษาไปประท้วงกันนี่เป็นจังไดนะครับเนาะไอ้ วุ่นวายกันบ่ครับผมเป็นจังไดกันเนาะพี่น้องเนาะ คันวุ่นวายกันนี่ ความวุ่นวายนะครับผมนำพามาสู่ความสงบแล้วครับเนาะ เฮาก็ต้องสู้กันนะครับพี่น้องเด้อสู้กันครับผมสู้กันต่อไปสู้ผู้ทางครับผม เศรษฐกิจบ้านเมืองเฮามันแย่ครับผม แย่มากแต่ก่อนโควิดแล้วครับผม ถึงสิมีโควิดบ่มีโควิด มันก็แย่คือครับผมเพราะว่าประเทศเฮามันแย่ คนเอาก็บอกว่าถึงนะครับพาดพิงไปมันก็บ่คือ พาดพิงไปมันก็คนมีคนมักคนซังมันก็มาด่าบ่าวน้องนี่บอกหัวคุยกูเลิกติดตามมึงแล้วไอ้สัตว์ว่าซั่น โอ้ จุกเลยครับพี่น้องจักเคยเบิ่งเฮาบ่เคยเบิ่งเฮากูเลิกติดตามมึงแล้วไอ้สาบเพิ่นว่าเฮ้ยปล่อยเข้าไปครับพี่น้องผมสิเศร้าเว้าเรื่องละเรื่องการเมือง ขึ้นอยู่ว่าผู้ใดดีผู้ใดดีผู้นั้นก็อยู่ได้ผู้ใดชั่วผู้นั้นก็อยู่บ่ได้ครับผมแค่นี้นะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าคนเฮาสมัยทุกมื้อมันเทคโนโลยีมันทันสมัยครับผม คือฟ้าคือฝนตกหม่องนี้บ่าวน้องถ่ายไปให้เบิ่งพี่น้องก็ได้เบิ่งได้เห็นกัน หามีคนเซิงกัน ในภูมิใหม่ในหม่องใดหม่องหนึ่ง ผู้อื่นถ่ายลงไปก็เฮาก็ได้เห็นกันนะครับเนาะพี่น้องเนาะสมัยซุมื้อครับผมเฮ็ดหยังก็ต้องให้มิดชิด อย่าให้ คนเห็นครับผมเพราะว่าซุมื้อโลกดิจิตอลกล้องมันมีหลายแบบครับผม รอลุ้นฝนกันครับพี่น้อง เป็นจั่งใดครับผมรายงานข่าวมาให้เบิ่งได้ครับผมว่า แต่ละจังหวัดทั้งภาคเหนือภาคใต้หม่องใดมีนงมีน้ำท่วมแล้วก็รายงานบอกกันได้นะครับเด้อครับผมเหมือนตอนนี้ขณะนี้ครับผมฝนตก ได้ประมาณ30นาทีก็บ่ได้ครับผม30นาทีแต่บ่มีน้ำหรอกครับผมเห็นบ่ มีบ่ บ่มี ตอนนี้บ่าวน้องก็นอนอูครับผมเบิ่งบรรยากาศครับว่าจะไปฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วครับผมมันก็บ่ได้ครับผมพี่น้อง ฝนตก ฝนตกมากครับผมโอ้ยหญ้าอีพ่อแม่บ่มันถอนเลยครับผมเขาเลยเอา จุลินทรีย์ไปฉีด บำรุงหญ้าครับผมให้หญ้ามันงาม ข้าวสิได้กินแหน่จักสิได้กินบ่ได้กินครับพี่น้องข้าวปีนี้ น้ำห้วยก็มันมีให้เห็นกันอยู่โอ้แย่แฮงครับผมพี่น้อง เซ็งเป็ดเลยครับ ช่วงนี้เงินติดกระเป๋าก็มีกันคนละพอบาทบ่ครับพี่น้องผมบ่มีติดกระเป๋าเลยครับผมภายในปี มันจะมีอยู่ปีหนึ่งปี 59อะปี59ผมบ่มีเงินติดถุงผ้าเลยครับผมช่วงสมัยเขาประท้วงกันใหม่ๆพู้นสมัย ตอนผมเฮ็ดงานโลตัสปี59 57สมัยเขา กำลังสิไล่ทักษิณหนีครับผม รู้สึกว่าตอนนั้น อภิสิทธิ์บ่อภิสิทธิ์เข้ามาเป็นนายกครับผม บ่มีเงินอยู่ในติดกระเป๋าพอบาท มาตอนนี้ ประยุทธ์ ไอ้มาอยู่ผมก็บ่มีเงินติดถุงผ้าพอบาทเลยจักเป็นจั่งใดครับผมพี่น้องโอ้ แย่เลยครับผมเฮ็ดหยังก็ยากครับเมื่อย เฮ็ด ให้ตายจักหน่อยก็บ่มีเงินติดถุงผ้าบ่มีเงินติดกระเป๋า มาขึ้นอู้ฟ้าเหลื่อมครับพี่น้องฟ้าเหลื่อมเฮามันก็บ่ค่อยมีฟ้ามีฝนปานใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า บ้านเราก็เป็นยุค 4G อยู่ครับผม มันก็มาช้าตามยุคมันแหละครับผม 4G ตอนนี้ลาว เขมรเขาก็ไป 5G 6G กันไปแล้วครับผม 5G 6G โอ้เขาพัฒนาไปเร็วแรงครับผมบ้านเรานี่ก็ มีแต่คนล้าหลังครับผม เข้ามา โอ้ยสิเจริญกันจนว่า เอาไปเอามาล้าหลังเขาเลยครับผม ล้าหลัง ทำอะไรก็ลำบาก ไพร่ก็เอิ้นว่าไพร่แหล้วครับผม นั่นแหละ เฮ็ดหยังก็ลำบาก ก็ต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่สั่งการ ในหมู่บ้านนี่ก็ต้องมีผู้ใหญ่กำนันเป็นคนสั่งการกัน ในอำเภอก็มีนายอำเภอครับผมสั่งการ ในจังหวัดก็มีผู้ว่าครับผม ก็ไล่ๆ มาเป็นทอดๆ นี่แหละครับผม การบริหารระแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ครับผม พี่น้อง เฮ็ดหยังก็ลำบากครับผม ช่วงนี้ สู้ๆ กันต่อไปครับพี่น้อง รอน้ำรอฝนกันต่อไปครับผม เอ้า คันฝนตก ชาวไร่ชาวนาเฮาก็มีแต่รอลุ้นกับฝนฟ้านี่แหละครับผม ฝนตกมาก็ได้กิน ฝนบ่ตกมาก็บ่ได้กินครับผม แค่นั้นแหละครับผม เอ้า พี่น้องเนาะ สู้ๆ กันทุกผู้ทุกท่านครับผม พี่น้อง ดูแลสุขภาพทุกผู้ทุกท่านครับผม ร่ำรวย ร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมาครับผม คันเหงื่อบ่ตกยางบ่ออกก็ยาก ก็สิได้เงินทองเขาอีกนะครับพี่น้องเนาะ พากันถืกเลขกันบู๊ว่างๆ กัน โอ้ เอาครับพี่น้องเนาะ